จริงๆรายการผมเนี่ยเป้าหมายหลักอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเป้าหมายหลักของรายการนะครับ คือผมสอนเรื่องสมาธิ ไว้ใช้ในการรักษาโรค ฉะนั้น คุณผู้ชม ถ้าเข้าใจอย่างถ่องแท้เนาะ ก็ลองไปฝึกดูนะครับสมาธิห้านาทีแบบลืมตาหกสิบหกรอบ ผมมีสอนฟรีอยู่แล้วในช่องของผมนะครับ ไปดูวิธีการลองไปฝึกดู ใครป่วยเป็นโรคอะไรไม่สบายอะไร แล้วก็ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าแบบ ป่วยเป็นโรคประจำตัวโรคเรื้อรังแล้วอยากจะหายจากโรคเบื่อกับการเจ็บป่วยทรมานกับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ หรือว่า อยากจะ มีสุขภาพที่แข็งแรงกว่าที่เป็นอยู่ ทุกๆโรครักษาได้ด้วยลมหายใจโพเพทัสนะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการฟัง แล้วก็ลองปฏิบัติดูเพราะว่าการสอน การฝึกลมหายใจไม่ได้ใช้เงินสักบาทนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็ได้ของเราใครกินยาอยู่ก็กินไปนะครับใครไปโรงพยาบาลก็ยังทำได้อยู่นะ หรือว่าใครที่แบบ ไม่มั่นใจก็ ก็ไม่เสียหายถ้าเราจะแบบ ฝึก เพื่อที่จะแบบทำให้สุขภาพดีขึ้นอ่ะ ก็ลองทำดูนะครับ และอย่าง คนไม่ป่วยเนี่ยผมว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้วก็เอาเงินมาแลกก็ไม่ได้ ก็ไม่พอละครับมันก็ไม่ช่วยอะไร ถ้าเราไม่ป่วยแล้วผมว่า แล้วก็คนกำลังจะเสียชีวิตก็เหมือนกันถ้า ถ้าไม่มี สุขภาพที่แข็งแรงเพียงพอแล้วก็ไม่มี ระบบร่างกายที่ทำงานเป็นปกติ ยังไงก็เงินก็ช่วยยื้อชีวิตไม่ได้นะครับ จะให้ออกซิเจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สามารถช่วยได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมไม่ได้แค่ สอนเรื่องสมาธิเพื่อการรักษาโรค แต่ผมสอนสมาธินี้เพื่อที่จะเพิ่มความมั่งคั่งให้กับคุณผู้ชมสองเรื่อง หนึ่งคุณผู้ชมอยากจะรวย ความสุข มีชีวิตที่รวยความสุขก็ลองฝึกดู แล้วจะเชื่อว่า ลมหายใจจะทำให้เรามีความสุขขึ้นนะครับ หรือ อยากจะ มีการเงินมั่งคั่ง คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเสกได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้แหละ ถ้าเราเชื่อเรื่องของพลังงานคือเป้าหมายหลักผมมีแค่เนี้ย ทำให้คนทุกคนที่ดูรายการผม หายป่วย มีสุขภาพที่ดีแล้วก็อายุยืนยาว ปัจจุบันผมอายุห้าสิบห้าปี ผมมีลมหายใจโพเพทัสเนี่ยตั้งแต่สามขวบ แล้วผมก็นำมาใช้รักษาตัวเองและดำเนินชีวิต ผมมีสติปัญญา ที่ดี มีความทรงจำที่ดี หรือว่าการใช้ชีวิตผมมีคุณภาพในมุมมองผมนะ ในชีวิตประจำวันผม เพราะว่าผมไม่เคย สูบบุหรี่ไม่เคยกินเหล้าไม่เคยเที่ยวเตะไม่เสพยาเสพติด ไม่เคยเลย ฉะนั้นเนี่ยมันก็มาจากลมหายใจสมาธิโพเพทัส ที่นำทางชีวิตผม ลองเอาเงินไปหมุนเงินก่อน อย่างที่ผมสอนเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ นี่คือเป้าหมายหลักเลยสองเป้าหมายหนึ่งลมหายใจโพเพทัส เพื่อการรักษาโรค ทุกๆโรคเลย แล้วก็เพื่อความเพิ่มความมั่งคั่งความสุขและก็เงินในกระเป๋า อย่างที่สองเนี่ยผมทำรายการนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าผมสอนสมาสอนการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ ฟรี ยกเว้นคนที่อยากจะเรียนต่อต่อยอดหรืออยากจะรู้ความลับของความร่ำรวยนี้ ผมก็ยินดีสอน อย่างที่ผมพูดนะว่าการแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยทำไมมันถึงรวยได้ ก็เพราะว่า เราไม่ต้องรอมันขึ้น เราไม่ต้องรอเงินมันลงอัตราแลกเปลี่ยนเนาะ เราแค่นึกไว้นี่คือพื้นฐานเลย ซื้อมาถ้าทำกำไรสามสิบสตางค์ก็ไปแลกเลย แต่ถ้าคนเรียนความลับ ชุดความลับของความรวยตัวเนี้ยก็จะทำอีกแบบนะครับ แต่นี่คือวิธีง่ายๆก่อนซื้อมาเท่าไหร่ทำกำไรสามสิบสตางค์ไปแลกคืน ที่สำคัญที่ผมบอกมันทำให้รวยก็เพราะว่าเราถือเงินสด เราไปแลกเงินสดก็ยังอยู่กับเรา อะไรประมาณนี้ เวลาเรายังไม่ขายเงินสดก็ยังอยู่กับเรามันไม่มีวันให้เราจนหรอก แค่นั้นเองนะครับ หนึ่งปีทำได้สามบาท ทำครั้งละสามสิบสตางค์สิบครั้งในหนึ่งปีเป็นไปได้ มีหมื่นเหรียญก็สามหมื่นบาทได้มาแล้วมีแสนเหรียญก็ได้สามแสนบาท มีพันเหรียญก็ได้สามพันบาทนะครับนี่คือแบบเอาง่ายๆก่อน